เสียงเก้าอี้ดังก๊อกแก๊ก สวัสดีครับ Parkku Log ครับ มาเล่นให้เด็กมันดู ไม่ใช่ มาตายให้ทุกคนได้ดูนะ อ้ายชะ หิว อยู่ดีก็คิดถึง Rockman นะ แต่นี่คือเมกาแมนนะ น่า ไม่รู้ละเซ ว่าไอ้ Rockman น่ะ มันมีเวอร์ชัน PS มันมี ก็มันมีอ่ะ ก็ผมหาให้มันมีได้อะ <laughs> โอเค ดู cutscene ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ถ้าได้ยินเสียงจีฮงจีฮีในห้องกันจังหวะนะ โดนจับ อะไรอ่ะ ผมชอบซาวด์ท่อนนี่มากเลยของฟังเนี่ย เนาะ เนี่ยตอนปี 92 นะ แต่ลง PS ตอนปี 99 นะ อย่านะ ผมบอกเลยว่าผมเล่นบ่ครบกูตัวหรอก ผมจะเล่นให้พอว่าผมจะตายกี่รอบ เล่นตอนที่ผมเล่นไหวนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเมินละ อยากดูคนเก่งๆ ดูคนอื่นได้นะ ผมแค่มาเล่นระลึกความหลังชีวิตผมเฉยๆ อะ ตัวแรกเลยผมว่าผมน่าจะเล่นผ่าน เอาสตาร์แมนแล้วกัน บุรุษผู้ควบคุมอวกาศ สตาร์แมน แมน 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 แต่คนเล่นไม่แมน เกเรนิดๆ โอเค โอเค โอ้ย อะจะ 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 โอ้ย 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 อะจะ อะจะ บอกแล้วว่าผมไม่ได้ perfectionist ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมเป็นพวกขายผ้าเอาหน้ารอด นี่ ขายผ้าเอาหน้ารอดเนี่ย ระดับผมแล้ว โอ้โห โดนตะ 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 โอ้ย โอ้ โดนตะ โดนตะ ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ นี่ ชิบหายละ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 โอเค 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ อย่า บ่น่ารอดเกิน 3 พรรษา <laughs> โอเค อีห่าเอ้ย ทีมงานดอนหอยหลอด ผมนั่นแหละ หลัดหอยอย่างก็เออาหอยหลอดนั่นแหละผมอะ ยิงบ่เข้าแหมนางหาก แม่นางปิงซิงเอ็ก อย่างพวกคิดเลย อ้ายสไลด์ ว่าแล้ว เล่นให้เหรอ ให้เล่นว่าผมจะตายกี่รอบ ช่องนี้บ่มีคำว่าเพอร์เฟกต์ มีแต่ตายกับตายเท่านั้น กับกูแค่ได้บะหมี่ เยี่ยม อ้าย ว่าแล้ว ว่าแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เล่นเกมแพลตฟอร์มนี่ต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวมันต้องสกิป สกิป แมว โอ้ย กดดันเหลือเกิน เดี๋ยวมันต้องไต่ขึ้นไปเว้ย ย่า บริการดูดญาติมิตรสู่ขิตทั่วไทย วีเก็บไป อัพจ้า พี่มาแล้วจ้า โอ้ย รอด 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 รอดละ กูรอดละ กูรอดละ สไลด์ อันแน่อีจรวดหัวกล้วย แน่ เดี๋ยว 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 น่า เนี่ยแหละ อันเนี้ยจะยากเลยละ นี่ เดี๋ยวมันจะโดนหนามตายบ่เอานะ คงอย่ารำคาญเสียงไอ้วืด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 นี่นะ โอเค ผมน่าจะชนะนะ เลือดเต็มเต้ากัน โอ้โห มาถึงโดนก่อนเลยกู มีแถม มันฮ้องแถม มันฮ้องแถม โอ้โห เต็มเต็ม ได้อยู่ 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 นี่ได้อยู่ ได้อยู่ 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 ลงมา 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 แตะพื้น เอ้ย จะชนะแล้ว จะชนะแล้ว มาสเตอร์ เย้ สู้บอส สู้บอสยากก่อ ยาก แต่บ่ยากเต้าผ่านด่าน อ๋อ แล้วผมจะไปได้กี่ตั๋ว กับชุดนี้ นี่ สีทอง เตียวลิงสีทอง โอเค ได้ซูเปอร์แอโร่ นี่เลย ตั๋วแรกในชีวิตตี้ผมเล่น Rockman นะ ผมว่าผมเล่นภาคนี้ภาคแรก แล้วก็ผมตี้เคลียร์ได้ตั๋วแรกคือตั๋วนี้ เซฟเซฟ กราวิตี้แมน แต่ก่อนผมบ่ได้ฮู้จักจื้อ ผมฮู้มันวืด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  แล้วมันก็ลอย อยากหื้อมันมีท่าแบบท่าหมู่แบบเมกาแมนเนาะ แบบท่าใหญ่ๆ เท่ๆ อะ โอ้ย แต่ก่อนเนี่ยเฮาเล่นพลิ้วจังวะ เมื่อก่อนเล่นพลิ้วกว่านี้นะ ธรรมดาละอ่อน ตอนเล่นสมัยนั้นเฮาบ่ได้มี ต้องได้มากึ๊ดหยังกับชีวิตนักขนาดนี้เว้ย มีความสุขกับการเล่นเกมไปทุกวันอะ เออ จนโดนด่า ผมโชคดีนะ ผมยังได้เล่นอะ คนบางคนนี่รุ่นๆ ผมไม่มีใครได้เล่นเลย ไปแล้วหนีเลย ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ได้อยู่ อุ้ย หลอน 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 สลับด้านกับนี่ก็หลอนเป็นเหมือนกันนะ โอเค ด่านนี้ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ใช้กับนี่ดีกว่า โอเค เข้าป่าบอส เอ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ มา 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 ชนะได้กับพระเจ้าแล้วครับ ชนะได้กับเก่งแล้ว เลือดเหลือ 2 ขีด ว่าแล้วเต็มงีบ <laughs> คนเฮามีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา <laughs> นะ บ่ใจ้ว่าลืมกดอัดนะ นั่งใค่หัวบ่ออกกันนะ มันเป็นหยังก็ก๋านลืมกดอัดวะ ผมจ๋ำบ่ได้ว่ากราวิตี้แมนมันก้านตั๋วไหนอะ แต่ก่อนเฮาชาเลนจ์ตั๋วเก่าได้ใดวะ ชาเลนจ์ บ่ใจ้ชาเลนจ์หรอก คือ มันก็ฮ้องชาเลนจ์แหละ คือ เอาบัตเตอร์เคลียร์ทุกตั๋วอะ แปดตั๋วเนี่ย แต่ก่อนเล่นได้ใดวะ เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้วเว้ย นี่ แลกเลือด แลกเลือด โอ้ บรรยากาศแถวนี้ดีมาก ได้ยินเสียงหมาแล้วเข้าไมค์ก็ต๋ามแล้วนั่นนะ ผมจะรอดไปถึงกี่ตั๋ว <laughs> สามสี่ตั๋วแรกดูเท่นะ ชนะตลอด สามสี่ตั๋วหลังจะต๋ายละ ต๋ายแล้วต๋ายแหม ต๋ายแล้วต๋ายแหม โอเค กราวิตี้โฮ ชาร์จแมน ชาร์จเจอแมน เอาสโตนแมนก่อนแล้วกัน กาโลแมนน่ะ สู้บอสบ่ยาก แต่ด่านไป จิบหาย เอ้ย จะยากอยู่นะ ไม่ได้เล่นเหมือนกัน จะยากอยู่แหละ โอเค มีสามป๊อก โอ้ ได้อัพแล้ว เยี่ยม มาเลย อีข้างเขาเล็ก มานี่ อ้าว ขอบคุณครับ และที่ผมเกิดนี่ อันน่า ฮู้ตางนะ แต่ก่อนบ่จีฮู้ ยิงไปเลย เสียงมันทะลุได้ดาด สไลด์ไปเลย โอ้ย สมัยก่อนเกมภาพนี่ถือว่าสวยแล้วนะ นักขว้างหิน นักขว้างหิน เอาละ ตัวแสบมาละ โอเค เยี่ยม โอ้ย ดรอปดีเหลือเกิน รอบนี้ดรอปดีเหลือเกิน ไปได้ ไปได้ครับ จะอยู่ทำไม รอไข่ตันรีบบินล่ะ แหม จัดหนักจัดเต็ม จัดไป ไปต่อ ไปต่อ ตัวที่สี่นะ ผมจะชนะตัวไหนได้เนาะ มาเดี๋ยวนี้ สไลด์ทะลุ สไลด์ทะลุ จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ย รอดตายละกู โอ้ย เกือบสู่ขีดชีวิตประเทศไทย อันนั้นเอาสปริงหมาขึ้นไปได้ ผมเอา กระป๋องอี ไปเอาได้นะ ลองไปเอาฮอละ แมว ไปละ ไม่เอา จะเอาเลือด โอ้ ได้กระป๋องอีมา ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย แม่งโกง ใจบั๊กเกม <laughs> ไอ้เหี้ย คนอยู่ต๋ามกลาง ดูต๋ามสวนนี่หาว่าผีบ้าวะนั่นน่ะ เล่นไข่หวยวะเดียว อุ้ย ได้อัพเยอะมาก ตายไปตาย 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 ไปด้วยนี่ เฮ้ย ผ่านอยู่เว้ย บุญล้นทับอะ ยอมฮับเลย เฮ้ย เขาเก็บไปสามตั๋วก็เรียกว่าเก็บไปเท่ๆ สู้ไหวเหรอ สู้ไหวเหรอ ต้องชนะ ต้องชนะ อ้า เกือบไป มา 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 อย่าหิว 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 ว่าแล้ว อื้อหือ กระทืบกูซะเละ <laughs> ใจเย็น ใจเย็น โอเค ไหว สู้ได้ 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 ถ้าจ๋ำบ่ผิดเอาสตาร์แมนสู้มั้งตั๋วเนี้ย หรือว่าเอาหยังวะ เอาตั๋วนี้ไปสู้สตาร์แมน เออ โอ้โห ยังดุ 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 ยังดุครับ ยังดุครับผม ยังดุครับผม แน่นะ น่า สัว สัว ใจ๋ป้อ ใจ๋ป้อก่อ ใจ๋ป้อก่อ ชนะแล้ว อุ้ย โดน บายบาย อุ้ย เชี่ย บ่โดน ให้ตายสิ โรบิน โรบินจัง ไอ้เหี้ย มาดุไอ้อย่างตอนหลังนี่ เฮ้ย เฮาจะเซฟไว้เต้าอี้ก่อน เฮาเซฟไว้เต้าอี้ ถ้าเฮาไปเฮาต๋ายแน่ เอาละ ได้จะงานหยาบละครับนี่นะ นี่ ท่าไม้ต๋าย God is power of stone ฝั่งนี้บ่ได้ไปเลยอะ สักหน่อยไหม ผมน่าจะต๋ายกับกาโลแมน ไปเลย กาโลแมน ความเฮฮาปาจิงโก้มากชีวิตผมเนี่ย ยาฮู อุ้ย เกือบไป หนึ่ง สอง สาม อันเนี้ยผมห่วงไอ้เนี่ย ด่านโดดๆ เนี่ยอันตราย อุ้ย รอดได้ไงวะ โคตรบุญหัว บ่ได้เก่งนะ ฟลุก ถ้าผมจ๋ำบ่ผิด เก็บตั๋วครบมันจะได้ของ ได้บีดเนาะ เบาอะ บ่เข้าไปเอานะ โอ้โห ทำไมด็อปดีจังเลย อยากให้ผมเล่นให้ทุกคนดูนานๆ หรือเปล่า <laughs> ไม่ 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 หล่อเลย บอกแล้ว เฮาบ่ใจ้ perfectionist เฮาเป๋น survivalist Resident Evil ผมเล่นแน่ บ่ต้องห่วง Resident Evil 3 2 แล้วก็ 1 นะ 3 2 1 เออ ผมจะเล่นประมาณนี้ ไม่ทันกูหรอก โอ้ย อันยากมันอยู่ตรงหน้าเพ่ เนี่ย มันอยู่ตี้อันเนี้ย มันยากนะ ยากของด่านนี้ก็คือ ตอนเนี้ย ช็อตเนี่ยแหละ ช็อตภาคช็อต 2 เนี่ย ยาก ผมมีวิธีไปเร็ว แต่ผมจะรอดครับ ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยนะ อันเนี้ยแหละตี้ยากสำหรับผม กะจะว่ากระโดดเนี่ยยาก อุ้ย รอดแล้ว อุ้ย เล่นแต่เดียวรอดเลย เยี่ยม ชีวิตกูรอดละ อื้อหือ อันนี้ก็งานหยาบแล้วครับพี่นะ กดดันเหงา เป็นหยังกระป๋องอี้เฮามีสองอัน เฮาบ่ห่วง สู้กาโร่ ให้โดน เจ็บ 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 เหมือนมีสามชีวิต จัดไป เสียงจิ้งหรีดลำเล่เรไรแรงมาก โอ้ย สู้มันวะ ก่อนผมขอจ๋ำมูฟมันก่อนเนอะ อ๋อ ได้ละ ได้ละ น่าจะไหว น่าจะไหว สู้ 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 ขอสักครู่ โอเค ลุย สู้ไหว สู้ไหว อย่าจนมุม มา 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 มีถังอีอะ นี่ ชนะโว้ย วงถังอีมา กาโร่ จุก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  เฮ้ย ผ่านเว้ย ผ่านเว้ย เจ๋งเจ๋ง กูรอดเว้ย <laughs> สีเขียวและสีเหลืองนั่นเป็นอย่าง กาโร่ แอทแทก แอนด์ รัชเจ็ต รัชเจ็ต เอ้ย รัชเจ็ต เอ้ย ไม่ใช่ รัชเจ็ต รัชเจ็ตนี่ แหลมสี่ตั๋ว <laughs> เดี๋ยวจะมาปะกั๋นคลิปหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาผ่อกับความเฮฮาปาจิงโกะ ชิบหายวายป่วงของผม <laughs> โอ้ย ใค่หัวสุเก่า